Hello everyone สวัสดีค่ะเด็กๆอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูจุ๋มค่ะ และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ตัวเลขลำดับที่ในภาษาอังกฤษกันค่ะ ตัวเลขลำดับที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า ordinal number มีไว้เรียงลำดับหรือบอกลำดับของสิ่งต่างๆ เช่น วันที่ ชั้นของตึก การเข้าเส้นชัย เด็กๆ คะ เรามารู้จักตัวเลขลำดับที่ในภาษาอังกฤษกันให้มากขึ้นกันเถอะค่ะเด็กๆ เด็กๆ มาดูสิคะว่ามีรถทั้งหมดกี่คันเอ่ย มีรถ 5 คันใช่ไหมคะ คันที่ 1 คันที่ 2 คันที่ 3 คันที่ 4 คันที่ 5 รถสีแดงที่วิ่งมาเป็นลำดับแรกลำดับที่ 1 ในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนั้นเด็กๆมาติดตามกันเลยค่ะ เด็กๆสามารถออกเสียงคำศัพท์ไปพร้อมๆคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเด็กๆออกเสียงตามคุณครูได้เลยค่ะ First F I R S T first ที่ 1 หรือลำดับที่ 1 นั่นเอง และการเขียนลำดับที่ 1 เราจะเขียนได้แบบนี้ค่ะ เด็กๆเคยพบที่ไหนบ้างคะลำดับที่ 1 แบบนี้ ใช่แล้วค่ะ จากการเขียนวันที่ของเด็กๆนั่นเองค่ะ ถ้าวันที่ 1 นะคะ เราจะเขียนเลข 1 และมีตัว ST ต่อท้ายเลข 1 ด้วยนะคะ ต่อไปเรามาดูลำดับที่ 2 ชั้นที่ 2 วันที่ 2 กันค่ะ เด็กๆอ่านภาษาอังกฤษตามคุณครูได้เลยนะคะ S E C O N D second second ที่ 2 การเขียนลำดับเลขลำดับที่ 2 เขียนได้แบบนี้ค่ะเด็กๆ เลข 2 และมี ND ต่อท้ายตัวเลขด้วยนะคะ เด็กๆเขียนให้ถูกต้องนะคะเมื่อนำไปใช้ ต่อไปค่ะ เรามาดูลำดับที่ 3 กันค่ะ เด็กๆอ่านภาษาอังกฤษตามคุณครูนะคะ T H I R D third third ที่ 3 ตัวเลขลำดับที่ 3 เขียนได้ดังนี้ค่ะ เลข 3 และมีตัว RD ต่อท้ายตัวเลขค่ะ ต่อไปเด็กๆมาดูลำดับที่ 4 กันค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ Fourth F O U R T H fourth ที่ 4 ตัวเลขลำดับที่ 4 แสดงได้ดังนี้ค่ะ เลข 4 และมี th ต่อท้ายตัวเลข 4 นั่นเอง ต่อไปเป็นตัวเลขลำดับที่ 5 เด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ Fifth fifth F I F T H fifth ที่ 5 ตัวเลขลำดับที่ 5 แสดงได้ดังนี้ค่ะ เลข 5 และมี th ต่อท้ายตัวเลข เป็นยังไงคะ ตัวเลขลำดับที่ในภาษาอังกฤษไม่ยากเลย คุณครูขอให้เด็กๆนำไปใช้เขียนกันให้ถูกต้องนะคะ ที่ 1 first ที่ 2 second ที่ 2 second ที่ 3 third ที่ 3 third ที่ 4 fourth ที่ 4 fourth ที่ 5 fifth fifth ที่ 5 ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆ ไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัดกันค่ะ พร้อมแล้ว let's go เด็กๆ หยิบแบบฝึกหัดเสริมภาษาอังกฤษและเปิดไปในหน้าที่ 20 ค่ะ เด็กๆ ดูที่คำสั่งก่อนนะคะ ในหน้าที่ 20 คำสั่งบอกให้โยงเส้นจับคู่ภาพกับลำดับที่ให้สัมพันธ์กัน ในข้อนี้นะคะ จะเป็นการเรียงลำดับเหตุการณ์การเจริญเติบโตของพืชนะคะ ในที่นี้ก็คือดอกไม้นั่นเองค่ะ เริ่มจากลำดับที่ 1 2 และ 3 ตามลำดับค่ะเด็กๆ เหตุการณ์แรกนะคะ ก่อนที่จะกลายเป็นต้นไม้ที่สวยงาม ออกดอกที่สวยงาม เริ่มจากเมล็ดพืชเล็กๆนะคะ เราเพาะเมล็ดพืชในดินค่ะ นี่คือลำดับแรกเลย เมื่อเมล็ดพืชได้รับน้ำและดินที่อุดมสมบูรณ์ เมล็ดพืชก็จะมีการเจริญเติบโตค่ะ มีรากงอกออกมา และมีใบโผล่พ้นขึ้นมาค่ะ ต่อไปเป็นการเจริญเติบโตในลำดับที่ 2 ของพืชค่ะ ในระยะนี้พืชจะเจริญเติบโตเป็นต้นอ่อน และมีใบเพิ่มขึ้น เด็กๆดูสิคะ มีใบเพิ่มขึ้นมากเลย เห็นไหมคะว่ามีอยู่กี่ใบ มีหลายใบเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการเจริญเติบโตในลำดับที่ 3 ของพืชค่ะ พืชจะเจริญเติบโต และมีการออกดอกที่สวยงาม ดูดอกไม้สิคะ สวยมากๆเลยค่ะเด็กๆ มีดอกไม้สีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆชอบดอกไม้ไหมคะ เหมือนคุณครูเลย เมื่อเด็กๆรู้จักลำดับการเจริญเติบโตของพืชแล้วต่อไปเรามารู้จักคำศัพท์เพิ่มขึ้นกันเถอะค่ะ เด็กๆไปดูที่คำแรกนะคะ เด็กๆฝึกอ่านเลยค่ะ third T H I R D third หมายถึงลำดับที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ลำดับที่ 3 ต่อไปเด็กๆไปดูคำที่ 2 และเด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะ second S E C O N D second หมายถึงลำดับที่เท่าไหร่คะ ใช่แล้วค่ะ ลำดับที่ 2 ต่อไปไปดูคำที่ 3 กันเถอะค่ะเด็กๆ first first F I R S T first หมายถึงลำดับที่เท่าไหร่คะ ลำดับที่ 1 นั่นเอง เมื่อเด็กๆรู้ลำดับ 1 2 3 แล้ว เรามาโยงจับคู่กันเถอะค่ะเด็กๆ เหตุการณ์ไหนเป็นลำดับแรกเอ่ย เด็กๆดูคำศัพท์ first และโยงไปหาภาพเหตุการณ์การเจริญเติบโตของพืชลำดับที่ 1 เลยนะคะ เมื่อพบแล้วเด็กๆโยงเส้นจับคู่ได้เลยค่ะ ต่อไปเหตุการณ์ลำดับที่ 2 ในภาษาอังกฤษเรียกว่า second second เด็กๆลองโยงจับคู่คำศัพท์และรูปภาพที่แสดงเหตุการณ์ลำดับที่ 2 ของการเจริญเติบโตของพืชสิคะ เมื่อเด็กๆพบแล้วเด็กๆโยงจับคู่ได้เลยค่ะ คนเก่ง เก่งมากๆค่ะ คนเก่ง ต่อไปเป็นเหตุการณ์ลำดับที่ 3 ในการเจริญเติบโตของพืช เด็กๆ คะ เด็กๆ อ่านคำว่า third third หมายถึงลำดับที่ 3 เด็กๆ มองหาสิคะว่า ภาพไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เหลือภาพสุดท้ายเด็กๆ โยงจับคู่ได้เลยนะคะ นี่คือการเรียงลำดับเหตุการณ์การเจริญเติบโตของพืชค่ะ เด็กๆนำไปใช้ให้ถูกต้องนะคะคนเก่ง first second third ต่อไปนะคะเป็นการเรียงลำดับของเจ้าหนอนน้อยกับแอปเปิลนะคะ หนอนตัวนี้ชอบทานแอปเปิลมากๆเลยค่ะเด็กๆ ลองดูสิคะว่าเด็กๆจะเรียงลำดับถูกต้องหรือเปล่า เด็กๆไปดูคำศัพท์คำแรกนะคะ first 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 หมายถึงภาพไหนเอ่ย เด็กๆโยงจับคู่ด้วยตัวเองเลยค่ะ ต่อไปเด็กๆมาชี้คำที่สองค่ะ third third ภาพไหนคะ ต่อไปค่ะ คำที่สาม second second หมายถึงลำดับไหนเอ่ย เด็กๆโยงจับคู่ด้วยตัวเองเลยนะคะ เก่งมากๆเลย วันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆฝึกทบทวนคำศัพท์อยู่เสมอนะคะ แล้วเด็กๆก็จะเป็นคนเก่งภาษาอังกฤษค่ะ และทั้งหมดนั้นคือเลขลำดับที่ในภาษาอังกฤษนะคะ และในวันนี้คุณครูขอฝากแบบฝึกหัดในหน้าที่ 20 ให้เด็กๆได้ทบทวนกันนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วขอให้ถ่ายภาพผลงานของเด็กๆลงมาในกลุ่มไลน์ของห้องเรา พร้อมกับเขียนชื่อชั้นเลขที่ของเด็กๆให้เรียบร้อยด้วยนะคะ คุณครูจะรอชมผลงานของเด็กๆค่ะ แล้วคุณครูต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่มีส่วนช่วยสนับสนุนในการติดตามงานของเด็กๆ ช่วยคุณครูนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย